โอ้ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับมิสเตอร์เบลแล้วก็อยู่กับ
KAMMY kung ทีวี
เกมมีคูทีวี
เดี๋ยวให้ลิงก์ข้างล่างด้วย
วันนี้ครับมาเรามาเล่นด่านซ่อนแอบ Crisis Action
ใส่รหัสยังนะ
ใส่แล้วหนึ่ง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 
ดีมาก เดี๋ยวให้แคนด้วย
เออเราเป็น เดี๋ยวหาอะไรก่อน
ไม่ได้เลย
อืม
เล่นคนซ่อนคนซ่อนมามามา
มาเลย
อุ้ยเนียนเลยดิ
โอ้ยหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยนะโคตรยากเลย โจ โจโจโจเร็ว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  ฝนตกแล้ว ด่วนจีปัทนีจ้าสองหนึ่งไปแล้วครับเริ่มเลยแล้วครับ เฮ้ยนี่มันด่านใหม่นี่นานแล้วไม่เคยเล่น
เนียนเลย
อยู่ไหนวะ เพื่ออะไร ไม่เคยเล่นด่านนี้อ่ะ
อยู่ มามายังมายังมายังครับ
ไหนวะ ไม่เคยเล่นด่านนี้อ่ะ ไม่น่าเลือกเลยไม่เคยไม่เคยเล่นด่านนี้ โจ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 ข้ามัน จุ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  เอ้ยมีคำใบ้ไหมวะ
ไม่ไม่บอก
บอกคำใบ้มาอย่างเดียวนี่ แค่บอกคำใบ้มา
เอออยู่ข้างเสาไฟแค่นี้พอ
ฮะ
อยู่ข้างเสาไฟ
อยู่ข้างเสาไฟเดี๋ยวหาทุกที่เลย คุย อืม
มีหลายที่นะแต่ว่าเสาไฟนะ
มันเป็นถัง บินอะบินอะ
โอ้โห
อ๋อ
ถ้าเองเก่งภาษาอังกฤษเองจะรู้บินแปลว่าอะไร
ฟลาย
อะไรนะ
เฮ้ย
บินบินใช่ไหม บินฟลาย
บินอะภาษาอังกฤษบิน
อีกสามวิสองวิหนึ่งวิ
โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
<coughs> อืม เดี๋ยวเราใช้พก ตุ่ม ตุ่ม
ไปนิดหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนอะ
เลือดจะหมดแล้ว รอให้
อย่ายิงแน่ยิงแล้วเลือดหมด
จริงๆนี่เลือดจะหมดแล้วนี่รอให้คลั่งก่อนรอให้คลั่งก่อน
ไม่ง่ายเราใช้มีด
มี
เออ
ดก็เลือดหมด
เลือดทีละนิดเดียว
แต่ยิงนั้นยิงแล้วเลือดลด
โย่
แล้วมาแล้ว
เย
รู้เฉยไอ้ยี่นี่ชอบพูดเห็นไหมว่ามันบอกมาแล้วมาแล้วเขาก็รู้ไอ้ควาย
้ มีอันนี้เราเดาเดาอันนี้เราเดา
ไม่เอากูรู้ว่าพูดได้
บอกแล้วเราข้างเราข้างเรา
ไม่ไงเห็นไหมได้ยินมันพูดไหมมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหม
ปากมากเลยเนี่ย
เอารอบต่อไปก็ไม่พูดก็ได้เอา
เอาได้เนี่ยบอกว่าอะไร
ไปตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
เนียนไหม
เนียนแน่นอน
อย่าบอกกัน
ขึ้นไปมันจะได้ไม่รู้ มองจะได้ขึ้นสูงสูง
จุดเกิดอยู่ตรงนี้ นั่นนะ
ใช่
เนี่ย เราก็เราเกิดอยู่
<laughs> สวัสดีครับ เข้มไอโตอยู่นะเข้มมัน ยิงเลยยิงเลยเออยิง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 เออเลื่อนรถเดี๋ยว อ้าว เข้มอย่ายิง เดี๋ยวเลื่อนรถ
ไม่ใช่ เออเหมือนเข้มเลยเราเอ้ย มันเหมือนเข้มเลยเราชอบตัวทุกที่
ใช่กลัวสด
ไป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 โอ้ยไอ้รถถังบ้าไหมวะ
<laughs> รถ
เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเราเป็นล้อน่าจะไต่ขึ้นมาตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ไปเลย
ไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนนะ
ไม่รู้อะ อยู่ไหนวะ
ตายขึ้นมาเดี๋ยว
โอ้เข้มอยู่ไหนวะ
ตอนนี้ตัวอยู่เขตพรมแดงนะครับตอนนี้ อันโตอยู่ที่พรมแดงเข้ม แค่เป็นวิญญาณ
เออวิญญาณมันอยู่ที่บมแดง อยู่ไหนวะ
<laughs> ลอยขึ้นฟ้าจะได้เห็น อ๋อพอ ตัวอันโตอยู่ไหน
อี
ไอเข้มสีโย
จริง
เออ มาแล้วมาแล้ว
โต้เปลี่ยนตัว ทำไงดีเสีย เปลี่ยนตัวแล้ว
วิ่งง่ายๆ มาเร็ว
อยู่ไหนของมันวะ
ตรงไหน ตรงไหนดี ตรงไหน เอาไปเขียนผมแดงกันตรงนี้ เออเข้าได้
เออตรงเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้มุมมุมมุม
มุมมันรู้
เออ
ไม่เนียนเออแต่แต่เนียนอยู่
เออหาปืนไหม
อะไรวะ โอ้เข้าผิดเลยวะ
เอ้ย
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 เอ้ย เข้มเดี๋ยวเข้มก่อน
เก็บอยู่ไหนตอนนี้
เฮ้ย
เอ้ยอย่าบอกกัน
เห็นแผนเห็นแผน
ไม่ใช่อย่าบอก
พี่ไม่ได้บอกพี่ไปดู ไปดู
ข้างทันทีเย้
ขังแล้วขังแล้วครับ
อยู่ไหนวะไม่เห็นเลย เออเข้มอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนนั่นเนียน อยู่บนยอดนั่นขึ้นไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เข้มอยู่ไหนอะ
เข้มอยู่ไหนอะ
นี่ถ้าได้ร้อยพี่ไม่นำให้ไปอยู่ใต้รถไอ้นั่นนะ
รู้แล้ว
เนียน
เออรู้แล้ว
มันอยู่ไหนของมันวะ
เอ้ยโอ้ยโคตรเดียวเลย
สี่ดาวแล้วครับตอนนี้
สี่สาม หนึ่งชนะ เข้มเราให้ดูเลยนี่ นี่
ตีผม
ตรงพรมแดง เย้เราได้เป็นพรมคนคนหาเฮ้ยคนซ่อนมาด้วย
เฮ้ยตรงนั้นคนซ่อนเหมือนเดิมเฉย โอ้ถ้าผู้ซ่อนชนะก็ได้ เขายืนอยู่ แป๊บนึง
ตรงนี้ ตรงนี้ไหม
เออ
ไม่ดีกว่า
แต่อยู่ที่เสา
ตรงนี้
เออ ตรงนั้นแหละ เย่เย่เย่ พอเนียนอยู่โอเค
ทำ ใช้ได้ใช้ได้
เจมส์ทำไมอะ เมื่อกี้จะบอกอะไร
บอกแล้วนะมึงไม่ได้เล่นมึงอย่ามึงอย่าทำความดีนะ
เออไม่กูไม่กวน
โอเคครับตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยมึงจับความยิ้ม
ตอนนี้ผม
เอากูไม่กวนแล้วก็ได้อะเดี๋ยวรอบต่อไปพี่ไม่บอก
เก่งมากเล่นเล่นตามภาษาแล้วนะฮะไม่ค่อยรู้ อีเมื่อกี้ได้สี่ดาวครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมเก่งแค่ไหน
เนียนโคตรเลยอ่ะ
เนียนโคตรเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้มก็นึกไม่ออกอ่ามาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ ยืนมือไปแล้วไปตรงนี้
ตอนนี้ อ่าคนเข้มเขาทดลองครับ
อื ม เออมาได้อย่างนี้สิ
เนียนจริงลูกพ่อ เอาแล้วตอนนี้คุณอันโตเขา
ต้อง
วิไปยังไปยัง
ติดตามชีวิตเข้มกันดีกว่าครับ ติดตามชีวิตเข้มกันนะครับ อันนอ
เนียนยิบหายเลย
หนึ่งดาวแล้ว
ยังมองมองมอง
โอ้โห
มันอยู่ในของมันวะ
บอกไว้เลยว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้น คนละที่กันเลย
เกือบเกือบเลยเราบอกให้อยู่ตรงกลางน้ำพุ
อยู่บนยอดน้ำพุกัน
มันเอออยู่บนยอดน้ำพุ
มูละมูละ
จริงเป็นกุญเป็นเป็นล้อรถกระโดดขึ้นมันมันบั๊กอ่ะ เนี่ยมีการบั๊กเนาะมันมันขึ้นกำแพงได้มันบั๊กได้
เออบักได้บักได้
โอ้ยสัตว์ โอ้ยเหี้ย
เนี่ยน้ำพุหลังมึง
เออเข้มลองไปดูที่อื่นให้อาจจะมีอีก
เอาอันโตเป็นกระเบื้องเอาบอก เออง่ายๆ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเออ
มันก็เห็นเลย
จอด จอด
มันก็เห็นไอ้ควาย
เนียน
อย่างโง่ตามันก็เห็นเชื่อแล้ว
เราอยู่ไหนวะ
เออโอ้ย สโกย
อืม
บอกมากี่รอบแล้วเสีย
สโกยเหลือเกิน เออตรงนั้นแหละ
ชิบหายแล้วควาย นั่นไง
จ้ะ
เก่งมากครับดูเราสุ่มได้ตั้งรถ
มันรู้อยู่แล้ว
เออสุ่มได้รถมันบ้าดูดีๆจ้ะ
มาเข้มไปด้วยบอกเลยเข้มมา
มามาครับตอนนี้ผม ผมผมจะเป็นคนหาเออคนหา อุตส่าห์บอกใบอะไรอยู่ตรงกลางน้ำพุเห็นไหม เอ้ยใบเราให้เราด้วย ใบให้ด้วย ใบให้ด้วยอันเข้ม เดี๋ยวท่านผู้ชมตอนนี้ผมเป็นคนหาแล้วครับ อือ
ล็อกเลยล็อกเลย
เด
โตอยู่ไหนอะ
ดีเดดีมาแล้ว
เอออยู่อยู่ใกล้ๆแล้วพู
อีกแล้ว มันมีแต่น้ำพุน้ำพุวะ
เป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้
นิดเดียว เย็บไม่เห็นเฉย เป็นไงเป็นไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โชคดีครับตอนนี้เขาไปแล้วนะครับ
เหรอยังอยู่เลย ยังอยู่ตรงน้ำพุเลย
เฮ้ยเสียไปนิดเดียว
เออแทงให้
เนี่ยผมอยู่ระยะใกล้กับเขาว่า ยังไงครับตอนนี้ยังไงอู้เดินไปห่างไกลผมแล้ว
อยู่ไหนวะ What the fuck?
ตอนนี้ใกล้
เออเดี๋ยวเรามานั่นกัน
ใกล้ชิบหาย
ก่อน
ใกล้ชิบหาย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นโรคไหม
โอ้ย โชคดีไป
จะลงน้ำทำไม
อยากเล่นน้ำ ตรงไหนนี้
อ้าวอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามา ค่อยโล่งใจไปหน่อย
ไหนวะ เฮ้ย ได้ยินเสียงดาวก็ไปอยู่แถวนี้ดี
จับเนียน
เดี๋ยวฉันกูต้องเปลี่ยนเลยนะ แบบนี้เนียนแล้ว
ดูรอดูนะครับรอดูรอดูเฮ้ย อ่าได้เสียงเปลี่ยนตัวครับดูดูดูอยู่ตรงไหน อยู่ไหนวะ ไหนว่าอยู่ตรงน้ำพุไง ไหนอยู่ตรงน้ำไหนว่าอยู่ตรงน้ำพุไง
ติ้งตุ้ง
โอ้ยเห็นอยู่
ไหนว่าอยู่ตรงน้ำพุไง
ตุ้งติ๊กบวกอยู่ใกล้ๆนะครู
โอ้อยู่ใกล้ๆต้นอยู่ไหนวะ เอออยู่ไหนวะ ไหนวะ
ไหนวะมันตัวอยู่ไหนวะ
หำเป็ด คุย
มันตัวอยู่ไหนวะ
ใบ